สวัสดีครับคลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ Channel นะครับ พาพี่น้องมาสำรวจราคาควายกันนะครับ สำรวจราคาควายประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับตอนนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ Channel อยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สายแล้วนะครับเป็นเวลา ศูนย์แปดสามศูนย์หรือ แปดโมงกว่าแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ เนื่องจากคืนนั้นฝนตกนะครับ ฟ้าครึ้มนะครับ ฟ้าครึ้ม สำหรับท่านไหนนะครับที่ไม่สะดวกติดตามในช่อง YouTube ทางเรามีเพจ Facebook นะครับพิมพ์ค้นหาคำว่าเพิ่มศักดิ์ Channel แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เราไปไปฟังราคากันเลยนะครับ คู่แม่ลูกปะครับผม
ครับผมแม่ลูกลูกแม่ครับ
คู่แม่ลูกแม่สูงหลายปานใดครับ
ร้อยสามสี่สามห้า
ร้อยสามสี่สามห้านะครับ ลูกตัวที่ใดแล้วครับ
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองแล้วเนาะ
ครับผม
โอ้ลูกงามด้วยครับผม ลูกงามดีนะครับ แม่เขากะ
เปิดไว้ เปิดไว้หาทิปเก้าครับเราได้ต่อได้ประกันตำนี้ครับลูกเมียหนังดีน้ำนมดีครับ
หาหมื่นเก้าพันบาท น้ำนมดีเนื้อหนังดีเนาะ
องค์อาจแข้งขาดีครับหนาเขาก็ดีครับกล้วยมันตกน้ำเลี้ยงกล้วยฝูงครับ
ควายเขาอยู่อำเภอใดก่อนครับ
เต้าโกโต
ควายเขาอยู่อำเภอใดก่อนครับ
ซื้อมาจากพี่ไม้หมดนะครับผมอยู่อยู่สารคามอยู่บ้านหันนี่ครับ
พี่ไม้เนาะครับเนาะ อ๋ออยู่บ้านหันนะครับ
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
สองแปดสองครับ
สองแปดสอง
สี่ห้าห้าเจ็ดครับผม
สี่ห้าห้าเจ็ดซื้อพี่ยังก็ครับ
ชื่อว่าห้อยหนึ่งสารคามครับ
ห้อยหนึ่งสารคามนะครับพี่น้องติดต่อสอบถามเข้ามากันแล้วกันนะครับ
โอ้ยมันขาดน้ำเลี้ยงครับ
ครับผม มันๆนะครับผม ของ สวัสดีครับคุณพ่อ สวัส สวัสดีครับ
ก็ลงยูทูบสมบัติครับ
ควายสาวน้อยบ่แม่ ควายสาวน้อยบ่แม่
ค่ะ
หน้าเอิก
ได้เยอะทับแล้ว
หน้าเอิกง่ายดีเนาะเขาสูงเราเราเล่าเท่าใดครับ
จ้ะ ราคาอันยี่สิบเจ็ด
ขายี่สิบเจ็ดบ่แม่
เออสองหมื่นเจ็ด
สูงไรมาไหนครับตัวนี้
ก็ได้แค่
บริวัดเนาะ
เออมันให้แล้วละเพราะมันค่อยน้อย
ผสมไอ้คมตัวไว้เนาะแม่
ค่ะบ่อัน บ่ทันได้ทับเด้
เอาว่าท่านผสมเนาะ
จ้าควายสาว
สูงเล่าๆร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดด้วยหรอครับแม่ ตามสายตานะครับเปิดราคาเวลาเป็นไหนครับ
ยี่สิบเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะเอาฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
จ้า ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
เจ็ดสี่หนึ่งสอง
เจ็ดสี่หนึ่งสอง
จ้าแม่ลำดวนเมืองพล
ของแม่ลำดวนเมืองพ้นนะครับผม
จ้า
มาเมืองคม แม่ลูก ตัวนี้แม่นบ่ครับผม
พายาสาว
ตัวนี้หลายเป็นไดเนาะครับ
อันนี้สามสิบเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะครับ
จ้าท้องใกล้ออกแล้วท้องเจ็ดเดือนแล้วนี่
ท้องสมตัวใดไว้แม่
ทับยกมงคล
ใส่ยกมงคลไว้เนาะ
จ้า
ใส่ยกมงคล
จ้า
ของวันชาติฟาร์มนะครับ
จ้า
วันที่ผสมกับวันที่สิบเก้าเดือนเจ็ดปีหกห้านะครับ กำหนดคลอดกับวันที่สิบเดือนหกปีหกหก
จ้า
เอกสารใบหลอดครบนะแม่เนาะ
จ้า
นะครับฝากเบอร์โทรติดต่ออีกที่หนึ่งครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
เจ็ดสี่หนึ่งสอง
เจ็ดสี่หนึ่งสอง
แม่ลำดวนเมืองพล
แม่ลำดวนมงคลเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับมันนี่เอามาสองโตนะครับพี่น้องก็โทรเข้ามาติดต่อแม่ลำดวนกันแล้วกันนะครับ
มาได้พ่อแล้วเนี่ย
ใช่ละครับพ่อพ่อนี่บอก
นี่นี่ของพ่อแม่ลูกนี่
แม่ลูก
เออแม่ลูก แม่ลูกนี่เก้าหมื่นเจ็ดนี่
เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ
เออเจ็ดเจ็ดพันบาทลูกกับลูกแม่
นะครับ ลูกแม่
แม่กับม่านเบิ่มครับ
ลูกท้องไอ้ลูกไอ้
เออท้องเบิ่ม เจ็ดเดือน
แม่ท้องเบิ่มเนาะแม่เขาสูงหลายปานใดครับ
เจ็ดเดือนกว่า สูงร้อยสามหกวันแล้ววันคนมาวัด
สูงร้อยสามสิบหกวัดแล้วนะครับ
แม่ไม่ลูกแรก
แม่กับลูกทอๆกันนะ
ครับพ่อพ่อกัน
เราเล่าทอๆกัน
ลูกกับลูกตัวเมีย
ลูกตัวแม่ย่างดีเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่างไงหนาลึกดีเนาะพ่อเนาะ นะครับ
เมื่อลูกแรก
ฟังกันแม่นว่าครับฟังกัน
พ่อแมน
บ่แม่นเนาะ
ยื่นไป
คู่แม่ลูกหลายมันได้ก็ครับ
เก้าหมื่นเจ็ด
เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทแม่กระทองแล้ว
ซื้อมาแสน
แม่กระทองแล้วนะครับเก้าหมื่นเจ็ดพันบาท ควายออกมาจากไสก็ครับ
พอมาจากซ้ำสูงพอพ้นซ้ำสูง
ช้ำสูงเมืองพ้น
บ่อซ้ำสูงเนี่ยขอนแก่นนี่ละ
เอาช้ำสูงขอนแก่นนะครับพี่น้องผู้ที่อยากได้ ควายไปเลี้ยงทางขอนแก่นกับโทรเข้ามาติดต่อสอบถามพ่อเพิ่นได้
ติดต่อ เบอร์โทรมีให้
เอาฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
เจ็ดแปดหนึ่งเก้า
เจ็ดแปดหนึ่งเก้า
พอพ้นซ้ำสูงติดต่อได้ทุกเวลาลดได้เก้าหมื่นเจ็ด
พอพ้นช้ำสูงนะครับ มาดูแข้งขาใหญ่นะครับ
ลูกแรกสูงร้อยสามหก แม่ลูกแรกท้องท้องท้องลูกสองไม่ท้อง
สูงร้อยสามสิบหกแม่ลูกแรก
ท้องแม่นั่งแน่ลูก
หลายไปไหนเนาะครับตัวนี้
สามสองครับ
พัว ตัวผู้หลายไปไหนเนาะครับผม
ราคาสามหมื่นสองเปิดไว้
สามหมื่นสองพันบาทลูกตัวใดครับเนี่ย ลูกเบิ่มพันล้านเนาะ หกเดือนตัวผู้นะครับพี่น้องนะครับผู้ที่อยากได้งัวอยากได้ควายไปเลี้ยงก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถาม
ต่อรองกันได้
ยืนงามดีเนาะ ฝึกมาแล้วบ่ครับเนี่ยฝึกโยงมาแล้วบ่
บ่ว่าได้ฝึกครับ
เป็นเสือกเองเนาะ
ออกจากเมียมามันขึ้นสดๆเลย
โอ้นะครับ
ว่าได้ฝึกมันยืนของมันเอง
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้า
เก้าสามห้าศูนย์
เก้าสามห้าศูนย์เขาสูงอะไรมาเลยครับ
ต้นสูงนี่ เท่าควร
ร้อยยี่สิบบวกเนาะนะครับผม สวัสดีครับ ฟังกันมานี่แหละครับ ไว้สูงอะไรมาเลยครับผม เขาคาราบาวยาวๆเลยนะครับ
ร้อยสามแปดเลยมั้งครับ
ร้อยสามแปดนะครับ ท้องไปครับ
ฮะ
ท้องไปครับตัวนี้
ผสมเดือนน้อยๆ
ผสมตัวใดไปเนาะครับผม
ผสมลูกไส้ ลุงเพชรนะครับผสมโต
ผสมลูกไส้ลุงเพชรสมโตเนาะ เปิดราคาไว้หลายเป็นไดครับ
ตัวนี้เราเปิดไว้อยู่ สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะแม่ท้องผสมลูกชายลุงเพชรไว้ นะครับ เขาส่งนี่หาบ่ได้แล้วนะครับเพราะอายุแล้ว มีอายุแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นครับได้ลูกนี่โตมันก็เป็นตัวที่ครับ
ลูกตัวที่ใดล่ะครับผม
มันก็เป็นตัวที่สี่ครับ
ตัวที่สี่นะครับผมฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์
ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์
ครับผม
นะครับ แม่ลูกปะครับ แม่ลูกแม่เขาสูงหลายไม่ได้ครับเนี่ย
ประมาณร้อยสามสี่ครับ
ร้อยสามสี่ นะครับ ลูกตัวดีเนาะ ลูกให้ลูกดีด้วยครับผมแม่ แม่นี่ให้ลูกดี ผู้แม่ลูกหลายไปไหนครับ สี่หมื่นห้าพันบาทราคาต่อรองได้อีก ต่อรองได้เบิดมือ
ต่อรองได้เบิดมือ บ่ขาดต่อกัน
<laughs> นะครับผม เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องอีกที่นึงครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้า
เก้าสามห้าศูนย์
เก้าสามห้าศูนย์นี่เด้อครับผม ลูกแม่เนาะครับเนาะ ลูกแม่เด้อครับ กันตำหนินะครับแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงนิดนึง
ขาดน้ำเลี้ยงครับ
ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงนะครับ
ก็ซื้อก็ซื้อ
เราบ่จักอีหลีเราไข่ข่อยสามสิบสองแต่แล้วเบิ่งแต่เรานับเงินเนี่ยข่อยได้จังข่อยว่าไม่มีเนาะ
ใช่ละครับ ตัวใดล่ะ ตัวนี้บ่ครับ
เออ
คู่แม่ลูกบ่ครับพ่อ
ขายตัวไหนตัวนี้ดิ ขายตัวนี้เนี่ยขายกันกับขายจ้าเนี่ยเขาจะได้ไปเฮ็ดกินได้ตัวนี้แม่โอ้ยตัวน้อยเอาเข้าน้อย
สวัสดีครับพ่อเสงครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ใช่ละครับของพ่อเสง
นี่ของพ่อเสียงขายให้พ่อแล้วครับ นี่ไปโกสุม
โอ้ที่ไปอยู่โกสุมต่อบ่ครับบ้านนี้
ครับยุโกสุม
โอ้ซื้อขายกันแล้ว
อันนี้ขายให้พ่อเพิ่นไปแล้ว
ได้กำไรแน่บ่ล่ะครับ
ครับกะตรงความ กะ
<laughs>
บ่ได้ปานไหนดอกเพราะอยู่เทินอยู่ฮ้อนได้เล็กน้อ้ย
บ่ได้ปานใด โอ ครับผม
เออแม่นผู้บ่มีผู้ขายขาดทุนดอกพ่อว่า
เอาตัวจังไดล่ะครับนี่เท่าใดล่ะครับนี่
อันนี้ขายแล้วสามหมื่นครับ
โอ้สามหมื่นตัวบักใหญ่เลยนะครับ
ครับเออนี่ก็สามหมื่นนี่ของเพิ่นครับ
นี่ก็สามหมื่น
ครับ
โอ้นะครับผม พอเซ็งเอามาสมือคือกัน
ครับเอามาคู่มือกัน
อืมครับ
เออ พอพอเสียงก็ ยังที่ละเขาว่าจะเป็นงานก่อสร้างน้ำเขาเขาบ่อยไป
เพราะโอ้ครับ
เออ เขาว่ามันสิไปนั่นโพดพะนะ ไปกินแย่งผู้อื่นโพดพะนะ
อืม โอ้ครับผม
ครับ ผู้น่ะผู้ซื้อเลี้ยงกำลังเขามาหลาย
พอเซ็งขายแล้วนะครับ ขายเป็นไงครับตัวนี้ หลายเป็นไงเนาะครับผม
ผมเปิดไปสามสิบสามห้าร้อยครับ
สามหมื่นสามพันห้าร้อยตัวนี้แหละครับ
สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับผมเลทเลทอยู่ที่สูงร้อยยี่สิบบวกเนาะ
ครับร้อยยี่สิบบวกครับ
ร้อยยี่สิบบวกเด้อครับผมพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
สามหนึ่งห้าสอง
สามหนึ่งห้าสองนะครับกำลังเป็นตะเลียงเนาะกำลังเป็นตะเลียงนะครับ อ้วนดีนะครับผม เอออ้วนดีนะครับ ฟังนี่แหละครับ
สาวครับ
แม่สาว เปิดราคาเวลาเป็นไหนครับ
เปิดไปสามสิบห้าครับ
สามหมื่นหาเนาะ เปิดไปสามหมื่นหาได้ครับผมอ้วนดี อ้วนดีนะครับ สูงหลายไปไหนเนาะครับนี่
บ่ได้วัดนะครับก็สิบ่ร้อย
ร้อยสามสิบบวกร้อยสามสิบบวกกันหรอกเนาะ เอาฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
สามสองแปดครับ
สามสองแปด
สี่หนึ่งเจ็ดหกครับ
สี่หนึ่งเจ็ดหกนะครับผมซื้อพ่อยังก่อนครับ
พ่อเดิมครับ
พ่อดุล
พ่อเดิม
พ่อเดิมนะครับผมพี่น้องผู้ที่อยากได้ควายไปเลี้ยงนะครับ ก็โทรเข้ามาติดต่อพ่อเดิมได้นะครับ ควายเหลือหน่อยแล้วครับนะครับมาสายเลยมือนี้มาสายนะครับ สำหรับราคาควายพอสังเขปคลิปนี้นะครับ ช่องเพิ่มศักดิ์เองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันไหมนะครับ